เรามาเริ่มจากส่วนผสมกันเลยจ้ะ นี่จ้ะใบมะกรูดเด็ดมานะจ๊ะจากหลังบ้านเราปลูกในกระถางจ้ะ ใบมะกรูดจะต้องใช้ แล้วนี่คือปลาจ้ะปลาแซลมอนนะจ๊ะ พอดีไปตลาดแล้ว เขาลดราคาเหลือ69โครนนี่จ้ะ คิดว่า70 70 200กว่าบาทนะจ๊ะอันนี้จ้ะ แล้วก็เราจะแกงปลานะจ๊ะวันนี้ แล้วอันนี้ก็คือพริกจ้ะพริกที่เราจะหั่นผสมลงไปนะจ๊ะ แล้วอันนี้คือพริกแกงจ้ะพริกแกงเผ็ดจ้ะ แล้วก็นี่คือหน่อไม้ดองจ้ะซื้อมาจากร้านไทยจ้ะน้ำตาลนะจ๊ะ มะพร้าวกล่องจ้ะ น้ำมัน แล้วก็ ซีอิ๊วขาวจ้ะ เรามาเริ่มกันเลยจ้ะ
พริกได้แล้ว หั่นปลาจ้ะ แกะปลาออกมาก่อน เป็นปลาแซลมอนนะจ๊ะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวจ้ะทำมากแล้วเหลือจ้ะ กินคนเดียว ชิ้นนี้นะจ๊ะที่เราจะใช้แซลมอนจ้ะ
เปิดไฟตั้งกระทะร้อนๆ ส่วนหน่อไม้ดองเราก็จะล้างก่อนนะจ๊ะเพราะว่าหน่อไม้ดองจะเปรี้ยวมาก กระทะร้อนแล้วเราก็เทน้ำมันลงไป แบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปจ้ะ ใส่ปลาลงไปจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ ถ้าน้ำน้อยเติมน้ำ ใส่ใบมะกรูดลงไปจ้ะ พริก ดับไฟจ้ะ ใบกะเพรา เสร็จแล้วจ้ะ ตักเสิร์ฟ แกงกะทิปลาใส่หน่อไม้ดองก็เสร็จลงแล้วจ้ะ หน้าตาออกมาแบบนี้ ขาดเม็ดพริกไทยจ้ะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า